แต่พี่ไม่เข้าทำเปรี้ยวมัน อย่าไปพูดเรื่องไม่เป็นมงคลดิ รุ่นนี้ยังกลัวพี่อยู่เลย ไปแล้วพี่จ๋าเล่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 คนเราไม่เชื่ออย่าหลบลู่ คือพี่ทองจะไปต่อใช่ไหมครับ ไอ้บุญนำเออมึงเจอกันตั้งช่วยบุญนำบำนุนน้องต่อสู้เลย แล้วจะไปกินอาหารกินข้าวกันที่ไหนผมมีเหลือตังค์อยู่สองบาท พี่ทองเหลือเท่าไหร่ก็กูเป็นเช็ค วันนี้วันอาทิตย์ ขึ้นธนาคารไหนเช็คเบอร์นี่ โอ้ยเช็คเบอร์ไปขึ้นที่โรงพักรับรองเท่าใดหมวดขึ้นให้หมดเลยนี่ ใบต่อได้หกเดือนช่วยเว้ย ก็เรามาต้องกดต้นนี้ไปเหล่าประวัติคนสำเร็จให้แลแต่ละคน สารังกันอย่างนี้ไหมสายันสัญญาพอตายพอตาย ความรู้มีเพียงแค่ชั้นป สี่มึงกินแหล่สายันสัญญาสบายไปเอกชัยไอ้กระเช่เอกชัย ลูกหลานเราชาวเมืองคอน แต่แรกอยู่วัดอยู่วัดพรหมโลกมันอยู่วัดไม่รู้จักกันในลูกหลานเราแต่ตอนนี้เอกชัยสำรวจทรัพย์สินครั้งสุดท้ายคาดอยู่สองหมื่นทำไมกลบสองร้อยล้าน ถึงขนาดนั้นเฮ้ เฮ้พี่ทองรู้จักล้านบาวเวลานั้น เอกชัยนั้น นี่โอ้กูเอกทององกระเทเอกทอง ขาดอยู่อีกสองร้อย เรือที่จะมีไม่บาทเดียวดิ ซึ่งเลยเหรอบ้า มึงกินแหละเอกชัยแต่แรกขี่รถจักรยานสองล้อแต่ตอนนี้รถตู้รถตู้กันแต่เอกชัยขี่กันนั้นสิบสองล้าน ราคานั่นเหรอใช่จะแพงของดีเลย ของดีนะมันแพงเลยแต่ว่าบ่มีเงินซื้อแล้วบางทองโอ้เลยไม่ตั้งสิบสองล้านโอ้ เหมือนเมียอะไรแก้วแต่ก็ตกสองแสนนั่นพอมันยังเครื่องที่เย็นพอมันยังหน้าพอมันยังสวนสองแสนแต่ตกแสนนั่นพอมันยังหน้าตกอามือนั่นพอมันยังเรือนไม่ต้องอยู่บ้านเช้าแต่ตกสองมือนั่นอยู่บ้านเช้าแต่มันพอมีความรู้มั่งแต่ถ้าตกสามร้อยนั่นพอมันไม่ไรมันยังเอ็ดแลบาทลวก มันไปตามราคาเลยรถกัน ตั้งสิบสองล้านสิบสองล้านนะ แล้วมันดีเพื่อดองโอ้มันพิษกับรถธรรมดาราคาสามแสน มันปั่นเพื่อเวลาขับ มันมีแต่ของมันมันจะดังตามสิ่งกีดขวางรถเออ ดังตามสิ่งกีดขวางเพื่ออะไรขวางอยู่ล่ะถ้าไกลขวางก็ เชื่อ แต่รถนั้นสิบสองล้านละเพื่อน นู่มึงแลแต่นูนูเตอัฟกานิสถานนูเตเขาก้อนดีวางระเบิดก็ทิ้งระเบิดนั่นก็ส่งดาวเทียมขึ้นไปก่อนทำไมโอ้ดาวเทียมเขาเป็นคนคอยตาแรงสั่งระเบิดเขาบังคับโดยว่าดิจิตอลเขา ระเบิดพอตึงติงพรึบดาวเทียมตั้งว่าซ้ายไปซ้ายพอว่าข้าไปในถ้ำไม่ตึงไม่เคยระเบิดต้อยลบเอิดขึ้นบอกดาวเทียมไม่มีอะไรครับหลังหันไปกระนูเรา มึงเลยนั่นคือของทันสมัยเขาเออไอ้นูโยนในตั้มลงทึม ดาเตรียมจ้างไอ้มุนครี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 พอเห็นคนดู เพื่อตูไปตึงคนนี่ก็คุยเลยพอตึงต่ำใจลงจะน้ำไม่ตันตึงตีตูแล้วเทียบเราร่ำรอย ระเบิดเออ แต่ว่าใครกว้างนาเชื่อ ว่ามันแปลกนะเออ ถ้ามาแช่ กันนั้นกันนั้นแหละบอลไกลบอกผมมาแช่ถ้าหัวอุ้ย แต่เด็กนักเรียนกำดนเร็วเร็วลูกเบ้าเร็วเร็วลูกเจ้าเร็วเร็วลูกเบ้าเร็วเร็วลูกเจ้า พอจนเด็กข้ามคนสุดท้ายตั้งใจเรียนลูกนะอย่าไปติดยาเสพติดนะลูกให้พ่อแม่ได้ประเทศสอบสำเร็จ แค่รถว่าเออ ถ้าพระบิณฑบาตบนก้าวข้างทางบ่ล่วงบนก้าวข้างทางบ่ล่วง พอปอนซาถูปะ มึงตามไปเกลืออะไรก็จะกับรถ แต่ถ้าแม่ไม้ลูกเจ้าก็กำโดนขึ้นหนังกลางคนครับน้องเจ้าขึ้นหนังกลางคนครับน้องเจ้าแม่งกูเจอกันสักกันตรงนี้เลย มีใครที่ไหนพี่ทองฮอกไอ้แก้วนี่แหมม นี่ทำไมอ่ะอันหนุกว่าไงเหนื่อยไปนั่นใหญ่ คือเรื่องกันเหนื่อยเลยนั่งเลยอยู่ก็เหนื่อยแต่อุ้งเลยมือ มึงนึกเรื่องงอกมังครานบากู ก็แสดงว่าสืบกันต่อสืบต่อแต่น้องมันแม่แม่ผู้หญิงใหญ่มีเท่าได้เรามาคิดนี่นึงแม่ผู้ให้เกิดเราแน่นอนนั้นหนึ่งแล้วใครก็รู้ แล้วสองอ่ะแม่อะไรอีกคิดมั้งเรียกแม่ผู้หญิงใหญ่อันแม่น้อยมั่งวะ แม่เลี้ยง แม่เลี้ยงไงเปลือไม่ไงไม่เอาพ่อเราเลยนะเออโต กว่าได้ติดร่างกันตายอ่ะต่อพิษติดร่างดู มันมันมันคือมันเหตุผลมันมันไม่สามารถจะยืนหยัดได้แล้วคราวนี้จะทำไงเนี่ยคืนนี้นี่แน่นอนนอนศาลานี้นอนเหมือนศาลาเย็นเย็นบายใจไม่ใช่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ไอ้ไรแล้วต้อง รำคาญจริงนี่มันตั้งเวลาธุรกิจแล้วเลยเลยกู ฮัลโหลโอ้ นี่พี่ทองมีอย่างนี้เหรอยังไม่ตุ่มจี้นะกล้องเด็กเล่นเครื่องนี้นะ ถือไปตากล้องเด็กเล่นก็แพ้ได้คนงงเลยวันนี้มันไกลๆกันนี่ กะก้าวหนังงงานกะก้าวไปหนังรุมๆนกขูดก็มารถเยอะไหม ถ้าไปถึงหนังก่อนที่สั่งอะไรต้องจักไอ้นี่กว่าคนใช่ไหมวันนี้อ๋อ แล้วพี่ทองพูดกับใครพูดแต่กูคนเดียวนี่ อย่างพูดกล้องจริงไอ้จำพูดได้เรากว้างพูดแต่มัน ฮัลโหล แล้วมันดังได้ไงอ่ะใช่ต้านกว่าใจแหละก๊อตนี่ดังกว่าแต่โวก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 กันนะ วันก่อนบางท่องเดินพูดหน้าโรงเรียนแม่คู่ออกมาโอ้ยหันหาสัญญาณตกบ่อร่างเนี่ยแม่มัน ฮัลโหลแล้วกูเดินต่อยล่างบึ้มเลยพลัดบ่อเลยโชคดีแต่ว่าถ้าพลัดแต่กูง่ายจังงั้นแม่มาพลัดอยู่คอนทวงแล้ว เดี๋ยวพี่ทองก็ตกบ่อนั้นเออแล้วมันก็ปลาไปขึ้นกูก็ปลาขึ้นเก้มันเก้กูตกลงตัดสินใจแต่คนไม่ได้ขึ้นติดเหลือกันอยู่อ้าว ฮัลโหล สวัสดีครับ ครับกำลังพูดครับ ฮะที่บอกกุ้งใช่ไหม เจ้าแก่อย่าเจ้าที่เข้าในโทรศัพท์กู เออเออปัดพลื้อวะปัดพลื้อวะ กุ้งไม่กินเนื้อกินอาหารกินเนื้ออันปลาพัดไม่ใช่กุ้ง ปะ อย่าไปขัดคอดิ เด็กก็อาหารมันอยู่ปากเนื้อนุ่มบ้านมันก็ไปอย่างนั้นคุณบอกกุ้งกินได้ก็ได้มากินกันจากทิ้งตับเต้ากุ้งสู้ โถอย่ามีเรื่องกันดิ กัน เออ มันไม่กินเนื้ออยู่กี่ตัว เออเปิดพัดลมให้รุงเลย ตัวนั้นไม่กินจะปอนนะปะกูเพิ่งเงินเนี่ยปอนนี่ปอนเนื้อเลย เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อยข้าวไว้นะวันพอดีติดวันอาทิตย์วันนี้นะเออเอออย่าเพิ่งว่าอู้รถเบนซ์กันที่แต่เมื่อนั้นจอดไว้นั้นแหละ เออกันที่เรื่องเอาไว้ข้างในด้วยนะคันนั้นนะแจเสียไปนั้นแหละเออสวัสดีสวัสดีสวัสดีเออเละๆกันอย่านอนรับกันแรงนะ เออไอ้กุ้งกินเยอะไอ้ดี กวางเร็วว่ารุงตัวไหนกันมั้ง กุ้งแหม่มมันกันเอาตัวพ่อเลย ตัวพ่อหอกาหมากังใจกันนั่น กุ้งนี่มันขันได้ไงใครๆเคยเลยว่าตัวคอกันไปฮะ ของคอยนะเวลาหัวรุ่งนะมาขันเนี่ย อะไรอะไก่เขาอะ ไก่ไรวะไก่เขา ขันดังเปลือกแคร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 กอ่ะ แล้วพี่ทองแล้วพรุ่งนี้เราจะเดินทางกันไปไหนหรือว่าจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอป่านนี้เลยมันย่ำธุรกิจนะมันเดี๋ยวตะคอยคุยนะ ก็ไม่สัตว์ไม่เหลือกลาว เหมือนเด็กอะ ฮัลโหล คุณไข่นุ้ยเหรอครับ <laughs> ขอฟังเพลงสักหนึ่งเพลงนะครับคุณไข่นุ้ยกับเพลงใหม่ๆนะครับ อ่าครับนี่รุงอ่ะนี่คุณไข่นุ้ยจะรายการเร็วนี่ว่าว่านี่ ครับสวัสดีครับครับครับเพลงนี้ขอมอบไปคนชื่อทองนะครับเออเอกทองอ่ะเอกทองอ่ะครับครับ เออจากเอกทองครับหมอไปมึงเนาะเรื่องอะไรข้อไอ้เพื่อนเหรอเลย โอ้เมียข้อเองเพลงเมียข้อเคยหมอไม่เคยอ่ะ นี่ใช่ไหมเพลงก็เองนี่ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> โอ้ นี่ทั้งคืนก็ต้องไม่หมดเวลาธุรกิจก็มันจบนี่ ฮัลโหล ฮะ ไม่โก้กันไหนจอรุด กันไหนนะกันไหนเดี๋ยวแคสกันนั้นสิบสี่ล้านปัดพลือ ใครใครครับอ่ะ เออนั่นเลยบอกเลยว่าอย่าใจงานนะเกินกำลังอย่าเอาไปคุดปลวกกี่ลังแล้วแม่โก้ฮีแม่ได้คุดปลวกก็ไม่ได้ไอ้ต้อง คุดปลวกมันเกินกำลังเนี่ย แม่โก้คุดปลวกโจ้ ชอบแบบนั้นแหละชอบแบบนั้นแหละนะแช่แช่แบบนั้นแล้วก็เอารถเหลืองไปลาก เป็นบ้าเลยมอเตอร์ไซค์แล้วไปไปไปลากแมคโครได้ไงอ่ะ เอากันแล้วกูแลกแต่กูเนี่ย ไงมีเรื่องอะไรก็เด็กเล่นนี่เหรอเอาแต่ จัดเวงจริง มันบ้ากันแล้ว นี่ทำไมตัวรับนี่เหนื่อยแล้วนี่มึงรู้ไหมนี่ นี่คือนี่กูโตได้หรุงรู้กับบ่ได้ละข้อกันแล้วต่อเช้าเป็นลมกัน ฮัลโหล สวัสดีครับ ไรครับ ผมไม่เข้าใจกับเรื่องจงเรื่องแจ้ผมไม่เคยเล่น คุยคุยกันเองนะครับคุยกันเองใครแอลมึงอย่าให้เบอร์โทรกูที่หลังรำคาญนักหน้าไอ้เบรนนี่ ครับครับเรารักรู้กับอ๋อนู่นนุ่นขาแช่ได้กับปันปลือ แช่ใครเรากูตะปลือรู้เรากูไม่สนใจเราปนี้ เออ กูม้วนลงกับใครเลย ฮัลโหล ฮัลโหล แหมอ่อนอะไรวะครับผม อะไรกูลืมแหม ตกลงในคู่น้ำเลยคนนี้ แหมมสู้งงจัดเปรตจริงแหมม กูบับ ช่วยให้กูขอให้เจ้าจ้ะรำคาญกู นั่นพี่ทองระวังแผนการอย่างนี้กันดีกว่าพรุ่งนี้เช้าอ่ะพรุ่งนี้เช้าเราจะหาเงินที่ไหนหาเงินทองที่ไหนอย่าโบเลยน้องอย่าโบเลยต่อจากวันจันทร์เราไปลาดลาดโคงโคงกัน ลาดโคงโคงเราช่วยโฆษณาค่ายก็ง่ายก็ฮะแต่ที่ไหนแต่ก็ไม่ให้กินนะวังนี้ดีกว่าไปออกโฆษณาอื่นใช่ไหมเราโฆษณากันตรงนั้นจะโฆษณายังไงนี่มึงโฆษณาหรือเอาไว้ได้ค่ายได้ ไปครัวนาคร พี่น้องกลับเข้าครัวนาครโปรดฟังผมก่อนครัวนาครฝีมือดี เชิญนะครับเชิญนะครับน้องพี่ คราวนี้มีแต่ความหมายใจ เรากินอาหารรับประทานในถูกหลักแน่นอนยิ่งนักก็ถูกหลักอนามัย เชิญครับพี่น้องกินและบายใจ เชิญท่านไปที่ครัวนคร คุณรู้ตามใจดีไปทุกทีก็ติดใจแน่นอน พี่น้องคิดดูกันเสียก่อน พี่น้องคิดดูกันเสียก่อนจะกินอาหารให้แน่นอนไปครัวนครและบายใจไปครัวนครและบายใจครัวนครและบายใจ ตามสบายครับพี่น้องจะสั่งอะไรบริการให้ถึงที่ใจดีนั่นคือเจ้าหน้าที่ทุกคนบริการอย่างดีไปที่ครัวนครโดยคุณสุธรรม โอ้ก้าวกันนะ นั่นบบูนอยากได้ตรหมดไปเจอสินค้าพื้นเมือง สินค้าพื้นเมือง เป็นเรื่องน่าที่ดีจะมัก ไปร้านสิบสองหนักรัฐ พี่น้องจะชื่นใจ จะเอาสินค้าปืนเมืองหรือปืนบานรับบริการไม่ว่าจะเอาแบบไหน เจ้าของร้านก็ดีใจแต่พี่ไปและขอบใจทุกคนขอบใจนะขอบใจทุกคน จึงถ้าเราประกาศโฆษณาไปหานักจัดรายการใจดีเสียงหวานนั่นคุณสมพรคนนี้ใจดีแน่นอนดีทุกคนคุณใกล้หนุ่ยบอกก้าวคนนี้ก็ดีทุกคนคนเรายากจนอย่าเป็นคนติดปัญญาไปกันเถิดจะเอาอะไร สบายใจกันนักหนา พี่น้องตัวนาไอ้ยาลากะจืนอกจืนใจ โอ้จับมือหน่อยพี่น้อง ผมไม่รู้พี่ทองนี่เก่งขนาดนี้มันจนเสียนี้มันติดอยู่ที่จอสระเอ้ยจน คุยตามตุกซิ่งแล้วโรงแรมคุยสร้างงานที่แปดจันโน่คุยตามช่องรอยจันแต่กูถ้ากลัวเครื่องบินนี่จนของกูเรา หัวสิบแปดจันพอแล้วทำไมไม่ทำว่ามันจน นี่แหละนายต้องนามสกุลกิจตัง กิจตังเพื่อกิจตังไม่เป็นนี่ ไม่ได้ทำไรเลยทองกิจตัง นั้นเป็นอันว่าพรุ่งนี้เช้าออกเดินทางนะ ทำมาหากินกันเออพันนี้ว่าแต่แต่แต่กูมตายเลยกว่าป้าที่รอแลรอเดียว แล้วทำไงไอ้เรียกมานี่ดิ ทางอีสานถึงก็มีการแสดงศิลปินปืนบ้านปืนเมืองไม่ใหญ่มีมีอะไรล่ำเพิ่นล่ำเดินล่ำคู่ล่ำหมูล่ำลองล่ำเลียงเออเป็นล่ำทั้งหมดล่ำโลดแต่มึงจอบแต่ชุดล่ำข้าวหลามผอมมึงเลย ถึงกันนี่มึงอย่างมึงทำอะไรเป็นมังนี่มึงศิลปินมังเหมือนกันกูบ้านเราเกิดภาคใต้ตั้งตี้นี่ไหม กูไอ้เอิญมาต้องแต่โดราเป็นอะไรวะรำโดราแต่กูมันเติบแรงแล้วได้ใช้เครื่องไม่ได้นี่โลกปัดอ้าไม้แล้วนี่รำมันนั่นจริงแล้วใช้เฉิดกูกอมรำเล่นเฉิดก็เล่นตกเตี้ยออกทริป ไม่ตรงเหยาเฉิดแกล้งๆเลยเอาต่อมากกว่านี้อ่ะ ต่อมากเออโดราเราโดราจะพอคิดนี่มึงขับได้แกนได้กับปนี้ ไอ้บุญนำว่าไงครับมึงเป็นหัวหน้าคณะต่อเช้านี้เราให้พี่น้องก็ได้ผ่อนคลายความตึงเครียดคนมัน มีความอึดอัดขัดใจขับรถก็รถมากข้องกับเศรษฐกิจมันแพงอะไรต่างๆมันข้องขึ้นราคาแก๊สก็ขึ้นราคากันคราวนี้เราก็ช่วยเหลือกันให้เรียกนี่เป็นเล่นเป็นเรื่องเรื่องอะไรอ่ะ เอาสักเรื่องพอแล้วเรื่องเดียวก็ติดหลายวันแล้ว ควรมึงเห็นไหมเรื่องเส้นยาเส้นก็นู้นอย่างติดไม่รู้อยู่นู้นเออ มึงเป็นปลาบูทองปลาบูทองเออ นี่กูเป็นพระรถมึงนางแมรี่ กูว่าเป็นโดรานั่นกูลิเกให้เรียกหมอลำ โอ้ยมันคนละเลี่ยงกันนั่น มันคนละเลี่ยงที่เล่นกันได้จังใดมาร่วมกันร่วมกันเป้มันก็เล่นในเรือนจำแต่ไม่ใช่มาเรื่องเดียวกันเล่า ปล้นยังค้ายังหลักรถยังโจกงยังกระดงไปอยู่เองเดียวกันนั่นแหละขี้เหลืองขี้เหลืองก็เองเดียวกันนั่นแหละจะเป็นข้าวยำเป็นกล้วยเป็นมีน้ำกันลงโยนในพุงนี้เลย มึงเจอกูใต้เบิดหรือ ได้ปนันปันเพื่อคณีกูปลารถจะเดินทางมึงนั่นโหลกปลาบูทอง มึงนี่เป็นนางเอกคือนางแมรี่นะเออไหนลองดูดิครับจะได้หลับนอนกันมันดึกแล้ว <coughs> เออ ว่าโอ้ แต่พี่ทองแกเสียงดีอันยังโยเกียนึง จะกล่าวฝ่ายพระรถ ถูกกำหนดออกจากวัง มาเจอแมรี่ร้อยจัง น้องเอ๋ยน้องนางรีจา ตาจบตาเนตรประสาน พี่หลงรักตาหวานแมรี่ จงได้เมตตาปราณี พี่หลงรักลูกมารา จะพาน้องไปแต่งงาน กับตาหวานเมียพี่ นะจ๊ะน้องแมรี่ รักพี่เติดนะรีจา นี่มันก็ใกล้จะขึ้นปีใหม่จะพาน้องไป วิวาห์ เอ้ยน้องแมรี่จ๋าพี่มอบความรักให้เธอโอ้โหหวานซึ้ง ได้ยินเสียงปีรถและแกก็ความรักไม่ใครลงนี่กูว่าว่าไปตั้ง ได้ยินเสียงปีรถแกมาก็ความรัก พอเห็นรู้จักบอกรักแม่รี รถเออถ้ารักจริงแล้วทำไมชวนยิ่งนี้ละนี้ รู้ตึงแม่จุนตาตุกทีแล้วน้องจะนี่อย่างไร ให้มาติดมาต่อให้ก็ตอนปีไม่ปีหน้า เป็นนกเงินใจกับลูกเจ้าอาจุรี ฟังก่อนเติดนะเรีย เพราะพี่ไม่เคยลอนหลอก รักจริง ไม่หยิกแก้มหยอกน้องเอ๋ยน้องจงฟังพี่ ฟังแล้วเข้าใจแต่ยังนะไม่เชื่อ กลัวตุกหญิงเลือตาป้าน้องนี้ รู้ถึงแม่อยากก็ฮักแม่ตี บอกกับน้องรีข้าวใจ จะไปกลัวอะไรน้องเอ๋ย พี่จะชมพี่จะเชย น้องนะน้องนะไม่มีภัย พาไปถึงเมืองมนุษย์ แล้วก็จะหยุดเพื่อวิวา รีเอ๋ยรีจ้ารีจ้า รู้ไหมรู้ไหมที่รู้ไหม รู้แล้วเหมือนกันเรื่องนั้นมันไม่ยาก ไอ้เรื่องนี้ลำบากน้องไม่ก่อยตั้งใจ ยามบัดนั้นปลาบูต้องล่องลอยน้ำตามหาแม่ อะไรอะโลกมาแล้วปลานี้ไม่ได้กันตี โอ้ โอ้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 ย ทุกใจแต่แหวกว่ายมาตามสายตารา พ่อจ่าพ่อจ่าพ่อรถเงินหมดแล้วที่ไปโรงเรียน ที่ปากกี่เปลี่ยนอดสู่ปลาบูท้องลองลอยน้ำตามหาพ่อ น้ำตาเฮ้ยมันไหลย่อยคอยอยู่เจ็ดวันบอกเคยได้เบิ่งหน้าพ่อบอกกลับแกหาเจ้าที่ว่าจังใดลุงนี่วันจันทร์เปิดเทอมใหม่ หากว่าไปครูที่เขียนครูที่ตีเป็นจังสีเฮ็ดจังใดเห็นใจบูหน่อยช่วยกันรุณาเนอบิดาหน่อย ได้ยินเสียงลูกบูตอง จะมาร้องที่หัวตา ไม่มีเงินเพื่อศึกษาแม่แล้วบิดาเห็นใจ แต่พอดีพ่อเองก็เงินหมด